จบตั้งปริญญาตรีแต่ทำไมมาขายน้ำส้มล่ะ
เราไปสมัครงานมาแล้ว แต่ไม่มีที่ไหนเขารับเลย
มิวสนใจมาทำงานกับพวกเราไหม
ฉันต้องการให้เด็กใหม่มันทำงานเยอะๆ จะได้ไม่ต้องมาเป็นภาระของสายฉัน ก่อนทำไปชงกาแฟให้ฉันหน่อยสิ
น้องดาววีคิดสมาย
เออ ออม ได้ข่าวว่าช่วงนี้นี่มีคนคุยกุ๊กกิ๊กใช่ไหมล่ะเนี่ย
เฮ้ย มั่วแล้ว เธอไปเอาข่าวมาจากไหน
ก็ฉันเห็นเขาเล่าๆกันมา ฉันก็เลยมาถามเธอนี่ไง
เออ ฉันก็ได้ยินมาเหมือนกันนะออม
มั่วแล้ว ฉันก็ยังคบกับคนเดิมอยู่ ยังรักกันดี มีแผนจะแต่งงานด้วยนะ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริงสิ แล้วเธออะเฟิร์น ช่วงเนี้ยเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ฉันก็โสดอยู่แหละ ฉันไม่อยากมีใครอ่ะ อยู่คนเดียวสบายใจกว่าเยอะเลย
แหม ระวังขึ้นคานนะ
ฉันไม่สนใจหรอก
จ้า
น้ำส้มไหมครับ ขวดละ10 บาท ถุงละ50ครับ กำลังเย็นๆเลยครับ
อ๋อ เอาครับผมเอาสองขวดนะ
อันนี้ก็สวย
ได้เลยครับ
เอ้ย พวกเธอสองคน เอาน้ำส้มเป้า
เอาหนึ่งขวด มิว
มิว
มิว เรียนจบแล้วไม่หางานทำเหรอ จบตั้งปริญญาตรีแต่ทำไมมาขายน้ำส้มล่ะ
เราไปสมัครงานมาแล้ว แต่ไม่มีที่ไหนเขารับเลย เศรษฐกิจแบบนี้พวกเธอก็รู้ ถ้าทำอะไรได้ เราก็ต้องทำ
หืม ออมเฟิร์น เธอคบไปได้ยังไงเนี่ย จบถึงปริญญาตรีไม่รู้จักจะทำงานเป็นหลักเป็นแหล่ง
หืมต้า พูดอะไรแบบนั้นล่ะ จะอาชีพอะไรก็ทำได้หมดแหละ ขอแค่เป็นอาชีพสุจริต เฟิร์น ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
แล้วรายได้จะพอกินเหรอมิว
ก็พอจะถูไถๆนั่นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ต้องไปทำงานก่อสร้างอีก เนี่ยแหละชีวิตลูกผู้ชาย ยังไงมันก็ต้องดิ้นรนเพื่อปากท้องของเรา
อะไรกันเนี่ย ลูกค้า10ราย ปิดดีลได้แค่3ราย มันเกิดอะไรขึ้น
ขอโทษนะคะบอส ลูกค้าโซนไหนเหรอคะ
ก็โซนดอนเมืองรังสิตไง ใครเป็นคนรับผิดชอบโซนนี้
ผมเองครับบอส ก็ลูกค้าแต่ละรายผมต้องใช้เวลาหลายวันนะครับถึงจะปิดดีลได้ แล้วผมก็ทำอยู่คนเดียวด้วย มันก็เลยไม่ทันนะครับบอส
นี่ผมก็เข้าใจนะ งานมันอาจจะไม่ทัน แต่มันช้าเกิน
เอิมบอสคะ เอาอย่างนี้ไหมคะ หนูมีเพื่อนที่รู้จักตกงานอยู่ ถ้าบอสสนใจจะให้เขามาลองทำดูก็ได้นะคะ
ออม อย่าบอกนะว่าเป็นเพื่อนเก่าที่ขายน้ำส้มคนนั้นน่ะ
ใช่ เธอจะทำไม
ก็ได้นะ ถ้าเขาสะดวกเมื่อไหร่ก็พามาแล้วกัน
ค่ะบอส
ใช่บ้านหลังนี้เหรอออม
ใช่นะ มิวบอกว่าอยู่แถวนี้แหละ นั่นไงมิว มิว
เอ้า เฟิร์น ออม พวกเธอสองคนมาทำอะไรที่นี่เหรอ
มิวสนใจมาทำงานกับพวกเราไหม
ฮะ จริงเหรอ เออเราก็สนใจนะ แต่ว่าเขาจะรับเราเหรอ เราไม่มีประสบการณ์ แล้วอีกอย่าง
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง เราไปคุยกับบอสมาให้แล้ว เขาขาดคนพอดี
สามารถเริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลยนะ
จะไม่ตกงานแล้ว ขอบคุณนะเฟิร์น
แหม ขอบคุณแค่เฟิร์นคนเดียวเหรอ เราก็ไปคุยมาให้นะ
ขอบคุณนะออม
มิวเป็นไงบ้าง งานโอเคปะ
โอเค
ปรับตัวได้ยัง
ก็พอได้แล้วนะ
ก็งี้แหละ ค่อยๆปรับไป แต่ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็ถามนู่นน่ะนางเอกนั่งอยู่นู่นน่ะ
มาถามอะไรเรา ไปถามกีตาร์นู่น เขาเป็นหัวหน้างานสายนี้
เออใช่ ถ้าเป็นเวลางานอะให้ถามกีตาร์ได้เลยนะ แต่ถ้านอกเวลางานอะถามคนนู้นนู่นดิวนอกรอบได้เลย
ออม
แซวเล่นนะ เออมิว ระวังนะอีกเรื่องหนึ่งสำคัญมาก
ฮะ ระวังอะไรเหรอออม
นั่นน่ะสิออม
ก็ระวังถ่านไฟเก่าจะคุกรุ่นขึ้นมาไง
ออม
โห งานเยอะเลยนะต้า
เอา สายดอนเมืองรังสิตเก็บให้หมดละ
กีตาร์ทำไมมันเยอะอย่างนั้นล่ะ นายไม่แบ่งไปทำบ้างเหรอ
อย่ายุ่งได้ไหมเราเฟิร์น ฉันต้องการให้เด็กใหม่มันทำงานเยอะๆ จะได้ไม่ต้องมาเป็นภาระของสายฉัน ถ้าเสร็จแล้วยังไม่ต้องส่งบอสนะ เอามาให้ฉันตรวจก่อน ทุกงาน
ครับ
เออ ก่อนทำไปชงกาแฟให้ฉันหน่อยสิ มองอะไรเล่าไปชง
ครับครับ
นี่เฟิร์น หวานใจเธอยังไม่มาเหรอ
ออมแต่เช้าเลยนะ
ล้อเล่นน่ะนิดนึง เออต้า ได้ข่าวว่าบอสจะเลื่อนตำแหน่งให้เธอเหรอ
ใช่ ก็ผลงานดีเตะตาบอส อย่างน้อยๆ ตำแหน่งหัวหน้าไม่พลาดแน่นอน
โอ้ย
อ้าวมิวทำไมเพิ่งมา
อ๋อ พอดีเราแวะส่งน้ำส้มให้ลูกค้าน่ะ
แล้วน้ำส้มพวกนี้เอามาแจกพวกเราเหรอ
เปล่า อันนี้เอามาส่งลูกค้าตอนพักเที่ยง แต่ถ้าเฟิร์นจะกินก็กินได้นะ เราเลี้ยง
ไม่เอาหรอกเราล้อเล่น
ขยันจังเลยนะมิว
ขอบใจ
ถ้าเวลางานขยันได้สักครึ่งหนึ่งของเวลาส่วนตัว บริษัทก็คงจะเจริญมากกว่านี้
ต้า นี่มันยังไม่ถึงเวลางานนะ อีกตั้ง10 นาที
ไปนั่งสิมายืนค้ำหัวอยู่ได้ ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่เฟิร์น ไม่ต้องมาออกรับแทนกันหรอก ถ้าฉันได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้างานเมื่อไหร่ เตรียมย้ายไปอยู่สายอื่นได้เลย
อืม อร่อยมากคุณจิรายุ
ขอบคุณครับบอส
เอาละวันนี้พวกคุณก็น่าจะรู้แล้วว่ามีการปรับตำแหน่ง โดยเฉพาะตำแหน่งหัวหน้างานที่บริษัทเราขาดมานาน เอาละผมไม่อ้อมค้อมละกัน พวกคุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าตำแหน่งเนี้ยคุณทาวินน่ะเหมาะสมที่สุด
ดีใจด้วยนะ
ขอบใจ
ยอดขายของโซนดอนเมืองรังสิตสูงมากๆ ตั้งแต่เราเปิดบริษัทมา เรายังไม่เคยทำยอดได้ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นผมมีตำแหน่งผู้จัดการเพิ่มมาอีกหนึ่งตำแหน่ง และคนที่จะได้รับตำแหน่งผู้จัดการก็คือ
พี่เฟิร์นเธอแน่เลยอ่ะ
ยินดีด้วยนะครับ คุณจิรายุ คุณได้เป็นผู้จัดการคนใหม่ของบริษัทเรานะครับ
มิว
บอสเป็นไปได้ยังไงครับ
ก็ผลงานเขาโดดเด่น ชัดเจนและขยันด้วย
บอสครับ บอสเอาอะไรมาวัดว่าไอ้ผู้ชายขายน้ำส้มคนเนี้ยมันมีผลงานโดดเด่น
อยากรู้ไหมเพราะอะไร เพราะลูกค้าที่เขา feedback มาไง มันมีแต่ชื่อคุณจิรายุทั้งนั้นเลย ทำให้ผมรู้เลยว่าผลงานทั้งหมดของสายเนี้ยมันเป็นของคุณจิรายุทั้งนั้นเลย
เออ บอส
เอาล่ะคุณจิรายุ ในฐานะที่คุณเป็นผู้จัดการคนใหม่ ผมฝากดูแลลูกน้องคุณด้วยนะ โดยเฉพาะคุณทาวิน
ครับบอส
จำไว้นะคะ คนเราอย่าทำงานบนหลังคน คนจะประสบความสำเร็จได้ ก็ต้องมีความตั้งใจ พยายาม อย่าใช้คนอื่นเป็นทางลัดของความสำเร็จ เพราะเราไม่สามารถยืมมือคนอื่น ช่วยได้ตลอดไปนะคะ
ฉันจะทำเกี๊ยวปลอม
ฮะ ทิชชู่
เฮ้ย
เกี๊ยวจ้า เกี๊ยวไหมจ้า เกี๊ยวจ้า เกี๊ยวจ้า เกี๊ยว เกี๊ยวจ้า เกี๊ยว ใครอยากกินเกี๊ยวเลี้ยวมาเลยจ้า เกี๊ยวจ้า
แม่ค้าทำไมวันนี้มาช้า
หูย ก็พ่อค้าส่งแก๊สอะมาส่งแก๊สช้า ก็เลยทอดเกี๊ยวเสร็จช้าจ้า
ถ้าวันไหนที่หนูไม่ได้กินเกี๊ยวของเจนะ หนูจะนอนไม่หลับเลย
หืม ก็พูดไปเอากี่บาทล่ะ
10 บาทเจ๊
หูย พอเหรอ10 บาท
ถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวค่อยมาซื้อใหม่
หืม ไม่อิ่มแน่นอนราดน้ำจิ้มเลยไหม
ราดเลยจ้ะ
นี่จ้ะ ขอบคุณจ้า
หืม เจ๊
เฮ้ยทำไมน้ำจิ้มเจ๊เพิ่งทำสดๆเลยนะ
มันอร่อย เหมือนเดิมเลยเจ๊
โอ้ยแล้วไป เกี๊ยวจ้ะเกี๊ยวเกี๊ยวอร่อยอร่อยจ้าใครได้กินจะติดใจนะจ๊ะเกี๊ยวจ้ะเกี๊ยว เกี๊ยวจ้ะเกี๊ยวเกี๊ยวกรอบๆเลยจ้ากรอบๆหอมๆเลยจ้า
นี่วัน
เอ้าต้า
อะไรกันเนี่ยแม่ค้าฉันขายจนหมดแล้วเธอเพิ่งตั้งร้านเนี่ยนะ
ก็แก๊สมันหมดนะสิกว่าคนจะมาส่งโอ๊ยมันบอกรถยางแตกฉันนี่โมโห
เออเออวันรู้หรือยังร้านแป้งเกี๊ยวอ่ะเขาจะหยุด3 วันนะ
ไม่รู้ เฮ้ยแล้วถ้าหยุดจะเอาเกี๊ยวที่ไหนมาขายล่ะ
เธอก็หยุดไปสิจะได้พักผ่อนไปในตัวด้วย
โอ๊ยหยุดแล้วฉันจะเอาอะไรกินเล่า แล้วเธอล่ะต้าทำไง
ฉันก็มีแผนสำรองไว้นิดหน่อยอ่ะ
แผนอะไรบอกมาสิ
มันไม่ดีเท่าไหร่นะ
โอ๊ยบอกมาเถอะนะไม่บอกแล้วจะฟาดด้วยนี่เลย
เออบอกก็ได้นะ ฉันจะทำเกี๊ยวปลอม
ฮะเกี๊ยวปลอม
เอ้ยจะโวยวายทำไมเล่า
แล้วจะทำยังไงอะ
นี่
ฮะ ทิชชู่ ตัดแค่ไหนอะต้าใหญ่แค่ไหน
ใหญ่เท่าแผ่นเกี๊ยวนั่นแหละ
อ๋อตัดแล้วทอดได้เลยปะ
บ้าต้องชุบแป้งก่อน
อ๋อเหรอโอเคโอเคชุบแป้งก่อน ชุบแป้ง ต้าเราต้องใส่น้ำเท่าไหร่อ่ะ
ครึ่งต่อครึ่งนั่นแหละ
อ๋อได้ได้ ใส่น้ำแล้วไงต่อต้า
ก็คนๆให้มันเข้ากันน่ะแต่ระวังอย่าให้เหลวนะเดี๋ยวมันไม่ติดทิชชู่
อ๋อโอเคโอเค อืม คนแล้วไงต่อต้า
ก็เอาทิชชู่ลงไปชุบนะแล้วก็เอาไปทอดเลย
ต้าชุบแล้วเอาลงกระทะได้เลยปะ
ใช่ใช่แต่ต้องรอน้ำมันเดือดก่อนนะ
โอ๊ยเดือดแล้วเดือดแล้วเอาลงเลยแล้วกัน หืมอย่างเหมือนนะต้า เกี๊ยวจ้าเกี๊ยว
นะวันนะวัน
ฮะมีอะไรน้องดาว
คือว่า
น้าไม่ได้ทำอะไรนะน้าทอดเกี๊ยวปกติ
ทำไมนะวันดูแปลกๆ
ไม่ได้แปลกปกติแล้วหนูมีอะไร
พอดีว่าเดี๋ยวเย็นนี้เพื่อนหนูจะมาหาค่ะนะวัน
ก็ดีแล้วนี่จะได้มีเพื่อน ไปไปไหนก็ไปเลยไปไปไปรีบไปได้แล้วลูกไป
งั้นหนูไปแล้วนะ
ไปเลยไปเลย น้าจะทอดเกี๊ยวต่อแล้ว เหมือนกันนะเนี่ยอย่างนี้ก็ ประหยัดต้นทุนไปได้เยอะ ต้าแล้วแบบนี้คนเขากินเขาจะไม่เป็นอะไรหรอ
ไม่เป็นอะไรหรอก ฉันทำมาหลายครั้งแล้ว เวลาเจ๊เขาไม่เปิดร้านขายแป้งอะ
โหแกนี่มันสุดๆเลยนะต้าโอเคโอเค ลูกค้ามาแล้ว เอาที่เกี๊ยวกี่บาทเอาเกี๊ยวกี่บาท
โหเจ๊เสื้อตัวเมื่อวานเลยนะเนี่ย
โอ้ยฉันมี2ตัววันนั้นอะลายหมาวันนี้ลายแมวอะเอาเท่าไหร่
10 บาทเจ๊ เจ๊เป็นอะไรมือสั่น
เปล่าไม่มีอะไร ราดน้ำจิ้มเหมือนเดิมเลยนะ
ใช่ใช่
บาททอน10
เฮ้ยเจ๊
อะไรเปล่านะคืนเงินได้คืนเงินได้
รสชาติมันแปลกๆแต่ก็อร่อยเหมือนเดิมเลยนะเจ๊
โอ้ยขอบใจ
เอ๊ะนั่นมันร้านเกี๊ยวนี่ซื้อไปฝากน้องดาวดีกว่า
เกี๊ยวกรอบๆจ้า อ้าว เอาเกี๊ยวกี่บาทดีจ๊ะ
10 บาท2ชุดจ้ะ
แล้วใส่ถุงหรือใส่ถ้วยดีจ๊ะ
เอาใส่ถ้วยก็ได้จ้ะ
นี่จ้ะ ทั้งหมด40จ้ะ
คราวหลังอ่ะถ้าเธออยากกินเกี๊ยวเธอก็บอกฉันสิ
แต่ร้านนี้อร่อยนะน้องดาว
ตรงหน้าซอยใช่ไหม
ใช่
ร้านนาฉันเองแหละ
เอาเหรอ
คราวหลังอ่ะเดี๋ยวฉันบอกนาฉันให้เธอจะได้ไม่ต้องซื้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันซื้อเองได้มามากิน ของ เฮ้ยเดี๋ยวฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ได้อยู่ตรงนู้นอ่ะ
โอเค
อ้าวนาวันทำไมวันนี้กลับเร็วจังคะ
ก็วันนี้ขายดีนะสิ เดี๋ยวนะขอไปเก็บก่อนนะ
ค่ะ ให้เดี๋ยวช่วยไหมคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
อ้าว สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ นี่เธอหน้าคุ้นๆนี่ นี่คนที่มาซื้อเกี๊ยวเมื่อเช้านี่
ใช่ค่ะ หนูเป็นเพื่อนน้องดาว
อย่าบอกนะว่าเกี๊ยวที่เธอซื้อไปเอามาแบ่งน้องดาวด้วย
ค่ะ หนูซื้อมาแบ่งน้องดาวกิน
น้องดาว
นาวันไม่คิดถึงคนที่กินเหรอ
นาขอโทษนาไม่ทันได้คิด นาหวังแต่ผลกำไร
ปกตินาวันไม่ใช่คนอย่างนี้นี่ นาวันเอาความคิดนี้มาจากไหนคะ
น้าเอามาจากเพื่อนน้าชื่อกีตาร์เขาก็ขายเกี๊ยวเหมือนกัน กีตาร์
เกี๊ยวครับเกี๊ยวจะปิดร้านแล้วเร็วเกี๊ยวครับเหลือชุดสุดท้ายแล้วนะครับเกี๊ยวครับ
หมดยังพ่อค้า
อ๋อเหลือแค่นี้แหละครับเอาหมดเลยไหม
หมดเลยก็ได้ครับ
ได้เลยครับ
เฮ้ยนั่นไงนั่นต้าอย่าต้า
ได้น้ำจิ้มเลยไหมครับ
ได้นะครับเยอะนิดนึงนะครับ
ได้เลยครับ
ต้าอย่า
เฮ้ย เฮ้ย เธอทำอะไรของเธอเนี่ยวัน
ขอโทษด้วยค่ะมันกินไม่ได้ค่ะลูกค้ามันคือทิชชู่
ฮะทิชชู่
วันเธอพูดอะไรของเธอเนี่ย
ต้าเธอรู้ไหมว่าเกี๊ยวปลอมที่ทำจากทิชชู่อ่ะหลานฉันกินเข้าไป
ฮะ น้องดาวเหรอ
ใช่นี่แหละเวรกรรมมันตามสนองตามทันฉันเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวผมจะไปป่าวประกาศให้ทั่วเลยร้านคุณไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า เอาทิชชู่มาทำเกี๊ยว
เดี๋ยวนะครับคุณลูกค้าเข้าใจผิดแล้วครับคุณลูกค้าครับวันเธอทำอย่างนี้พวกเราก็หมดอนาคตนะ
หมดอนาคต แล้วคนที่กินเกี๊ยวปลอมของเราไปล่ะถ้าเขาเกิดอันตรายขึ้นมาใครจะรับผิดชอบแล้วถ้าเกิดคนที่กินเกี๊ยวปลอมเธอไปเป็นคนที่เธอรักล่ะเธอจะทำยังไง
วัน ฉันสำนึกแล้ว ฉันขอโทษแล้วจะทำยังไงต่อไปล่ะ
เราต้องไปยอมรับความจริงกับทุกคนและทำเกี๊ยวจริงเลี้ยงเขาทั้งหมู่บ้านเพื่อเป็นการขอโทษ
ก็ได้
นาวันทำถูกต้องแล้วค่ะ